สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่องประสิทธิ์ Channel นะครับทุกคนวันนี้ ผมไปซื้อนมแพะมาครับทุกคน เป็นนมแพะพาสเจอร์ไรส์นะครับทุกคนเป็นของตาอะไรเนี่ย Single Farm นะครับทุกคนนี่นะครับด้านหน้าจะเขียนว่า อะไรเนี่ย Single Farm Goat Milk นะครับทุกคน อ่ะนมนี้เขาบอกว่าเป็นนมแพะ 100% นะครับ ไอ้รอบที่แล้วผมกินนมเปรี้ยวไปแต่รอบนี้ผมจะมากินนมแพะ 100% นะครับทุกคน อ่ะก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอบอกก่อนว่า ไอ้นมแพะนะครับผมให้พลังงาน130 กิโลแคลอรี่นะทุกคน แล้วก็อะไรเนี่ย มีคุณประโยชน์ด้านหลังเขาบอกว่า มีวิตามิน A 8% วิตามิน A นะครับทุกคนมีส่วนช่วยในการบำรุงสายตานะครับทุกคน มีวิตามิน B1 15% วิตามิน B1 นะครับทุกคนมีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง แล้วก็บำรุงหัวใจนะครับทุกคนถ้าช่วงนี้ใครอกหักก็ หาคนใหม่นะครับวิตามิน B1 ช่วยไม่ได้ ทุกคนแล้วก็มีวิตามิน B2 นะทุกคนมีส่วนช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็นนะครับทุกคนแล้วก็ช่วยบรรเทาอาการปวดไมเกรนได้นะ แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยมีแคลเซียมถึง 25% เลยนะทุกคนแคลเซียมเนี่ยมีส่วนช่วยในการบำรุงเขาเรียกว่าบำรุงกระดูกแล้วก็ฟันทำให้ฟันของเราเนี่ยแข็งแรงป้องกันฟันผุได้ แล้วมีอะไรอีกมีฟอสฟอรัสถึง 25% เลยทุกคน ฟอสฟอรัสเนี่ยก็คือมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตนะทุกคนแล้วก็ช่วยซ่อมแซมส่วนที่ร่างกายสึกหรอได้อ่ะ นี่นะแล้วผมจะแกะให้ดูว่า เป็นยังไงนะนมแพะ ชึบๆเดี๋ยวขออนุญาตเอาอันนี้ออกก่อนนะนี่นะโอ้ มาผมก็ได้กินนมปกติ นี่นะทุกคน หนึ่งขวดมีเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อน180 มิลลิลิตรนะทุกคนนี่ทุกคนดู เดี๋ยวผมชิมก่อนนะครับ คล้ายๆนม เขาเรียกว่าคล้ายๆนมจืดทั่วไปนะแต่แค่เป็นนมแพะมันจะเพิ่มมัน รู้สึกว่ามีความมัน มีรสชาติจืด อร่อยอยู่นะทุกคน ผมขอแนะนำว่าสำหรับใครนะครับผมที่ไม่สามารถกินนมวัวได้หรือแพ้นมวัวเนี่ย แนะนำให้กินนมแพะนะครับทุกคนลองมากินนมแพะดู มีประโยชน์เยอะเหมือนกันนะทุกคน สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับทุกคนนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ในราคา 29 บาทนะครับทุกคนไปหาซื้อกันครับ อร่อยอยู่ สุดยอด ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย